สวัสดีครับพวกผมสามร้อยดีนะครับวันนี้เราจะพามารีวิวเบฟร้อย <100 S 1> ไอนะครับเบฟร้อยสิบไอของเด็กที่บ้านนะครับเอาชมเลยครับจะพัง,ง,งแล้วนะครับอ๋อชื่อนางแล้ว น้องป้าครับอายุเท่าไหร่ครับสิบสามครับโอ้แล้วคันนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับเนี้ยซื้อมาหมื่นหมื่นเจ็ดครับโอ้แต่งเงินมเท่าไหร่แล้วันนี้แต่งมาไปหมื่นกวัวครับเรามาดูละไรอยางหน้าเลยครับวันนี้น็อตทั้งคันไหมครับน้าทองครับน็อตเฟรมปิดหมดใช่ไหมครับเรามาดูจานับจานนี้ ได้มาเท่าไหร่ครับจานะได้มาสองร้อยห้าสิบครับออ๋แล้วอันนี้อันนี้โชกกึ่งครับหรือโชกอะโชกเดิมตัดแกนครับโชกเดิมตัดแกนครับปั๊มปั๊มเดิมครับครับมปดูข้างบนครับความข้างบนเดิมเดิมครับอันนี้ชุดสีทำมาเท่าไหร่ครับชุดสีชุดสีซื้อมาครับสองพันห้าครับชุดสีสองพันห้าครับเว็บ เดิบไรซิไปดูข้างหลังครับนี่ท่ออย่างเดิมนะครับอันนี้โชคเดิมข้อหลุดโชคเดิมข้อหลุดครับดุมนะครับดุมดุมย่อของอะไรครับดุมย่อของทั่วไปครับทั่วไปครับประมาณเท่าไหร่ครับราคาประมาณเท่าไรครับเจ็ดร้อยครับเจ็ดร้อยครับอันนี้โลแท้หรือเปล่าครับโลแท้ครับมีดีสองมีดสองครับ มานี่เบาของอะไรเบ,บาเอาครับมาฟังเสียงเครื่องกับท่อนะครับเอาครับสตาร์ทครับเอาเบิ้ลนะเบิบ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยไปดังออกมาเนี้ยเ,เครื่องเดิมไปแคมตัวเดียวนะครับเอาเร่งเร่งรอบตันนะครับรอบตันหน่อย หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับฝากเป็น